ดังให้เบสบัมบูมบูม ทนไม่ได้จะขาดใจตายจะอยู่ยังไงทำไมมีเสียงดนตรี กำแพงแทบพังลำโพงดังตูมตูม หงุดหงิดงุนงานสมองฟุ้งซ่านเรามาฟังเพลงกันมันก็หายทันที รู้สึกแปลกไปยังไงก็ไม่รู้จะขาดใจตายทำไมมีเพลงเขา อยากให้เธอ มาลองดูเปิดเพลงดังๆให้เบสบัมบูมบูม
เนี่ยพรุ่งนี้ทีมผมต้องแข่งไอ้ทีมเนี่ยแดนเดวิลเนี่ย
แดนเดวิลเล่นนอกเกมตลอดเลย ทำไมสปีดบอลถึงรุนแรงแบบนี้
เกมกีฬาน่ะใสสะอาดเสมอนะครับแต่คนเนี่ยทำให้ดูสกปรก
อะไรเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไงวะ
พ่อยุ่งอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไงวะไอ้เด็กวัน หยุด หยุดหยุด หยุด นี่มันสนามบาสด้วย ไม่ใช่เวทีมวยอะฮะ
ขอโทษนะในฐานะที่ผมเป็นคนจัดงานอ่ะผมขอถามว่าคุณยุ่งอะไรด้วย
ฉันถูกเชิญมาเป็นกรรมการที่นี่ทำไมฉันไม่มีสิทธิ์ยุ่งอะฮะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอเป็นกรรมการคู่นี้เลยแล้วกันนะ ไปพักให้หายบ้าแล้วค่อยกลับมาแข่งต่อ ไป ไปพักก่อน
Yo, what's up?
What's up? Yeah.
What's up?
What's up? Yeah. So, you got the new logo?
Yeah. อ่ะ ยื่นหมูยื่นแมวดีวะ
Okay, I see.
เอ็กซ์ซี300แรงกว่าเก่าเป็น10 เท่าเลยนะเว้ย รับรองว่านายหาจากที่อื่นไม่ได้แน่
โอเค You're the best ของนี่มันเจ๋งจริงๆเลย
โบ๊ะ แต่ตอนแกไปปล่อยของอ่ะ แกห้ามบอกใครนะ ว่าได้มาจากพวกฉัน ถ้าเรื่องนี้ถึงหูตำรวจอ่ะ ฉันส่งคนไปเก็บแก เข้าใจ
I know.
โอ้ดีมาก ดีจริง ดีดี
พี่ เฮ้ย อ้าว ฝรั่ง Hey what's up toilet toilet ห้องน้ำอยู่จังใส
Yeah.
ไม่ไหวแล้วเออ thank you thank you ขอบคุณหลายๆเลยปวดเยี่ยว
ไอ้บ้านมันจะเห็นอะไรหรือเปล่าวะ
รู้ไหมคะว่าทำไมอ่ะพี่เพ็ญศรีอ่ะถึงไม่อยากจะออกงานกับพวกบรรดาไฮโซ
ก็นั่นน่ะสิคะ มีเหตุผลอะไรอะคะที่ต้องเหนื่อยมาจัดกิจกรรมให้เด็กๆอีกอะค่ะ
พี่เพ็ญศรีทนไม่ได้ ที่จะเห็นเยาวชนของเราอะนะ หลงผิดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพี่เพนนะเห็นแล้วใจมันจะสลาย พี่เพนนะถึงได้ผลักดันให้สตรีทบอลนะเข้าไปเผยแพร่ในแหล่งชุมชน เพื่อจะให้เด็กเยาวชนที่หลงผิดหันมาสนใจกีฬา จะได้ห่างไกลและจะทำให้อนาคตของเขาเนี่ยดีขึ้น ลูกนิกกี้ เนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้ลูกนิกกี้ช่วยจัดงานเนี่ย พี่คงไม่ได้ทำตามฝันแน่นอนเลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ ใครๆก็ยกให้นิกกี้เป็นไอดอลของวัยรุ่น นิกกี้มีอะไรอยากพูดไหมคะ
แน่นอนครับ ที่ผมกับแม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยนะครับ แต่เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเยาวชนต่างหากแหละครับ กีฬาเนี่ยเท่กว่ายาเสพติดแน่นอนครับ เชื่อผม
จริงค่ะ
ถ้ามันส่งยากันเมื่อไหร่ จับเลยนะโม
เฮ้ยหยุดเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮ้ยหยุด หยุดเลย สีแดงได้ส่ง
เฮ้ยไงอะเข้ามาดิวะไอ้พวกลูกคนรวย
ไม่อะเฮ้ยเฮ้ยหยุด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 นี่อย่ากัดกันสิ พวกนายเป็นนักกีฬานะเนี่ยฮะ ไปเล่นใหม่
ไอเบียร์ เก็บมัน
ไปหยุดหยุด นี่หยุดหยุด เฮ้ยหยุดหยุด หยุด เฮ้ยหยุดเลยเฮ้ยหยุด หยุดเลย
ไอ้สน
ไอ้ใจขอบใจว่ะ
เด็กคนนี้มันทำอะไรผิดฮะแกถึงได้วิ่งไล่ตามมาเนี่ย
ปล่อย แกรับยานรกนี่มาขายต่อใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้ ปล่อยผมแล้วนี่อะไรไม่ใช่ของผมปล่อย หมูไปผมตัวไป
ไอ้สน ไปไงมาไงวะ แกถึงได้มาอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวข้าต้องไปทำงานต่อไว้เราค่อยเจอกัน
ไม่เป็นไรไป ไปพักกันก่อนไป
เรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นในงานสตรีทบอลได้ยังไงอะ
นี่ ไอ้นั่นมันโดนตำรวจค้นอยู่อ่ะ มันจะซัดทอดมาถึงเราไหมเนี่ย
มันไม่กล้าหรอก
เราจะยาไปทิ้งไหนดีอะ พี่เอายามาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เบาๆดิ เดี๋ยวเราได้ซื้อกันหมดแน่
ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นให้แก้นะเว้ยไม่ได้นายมากลัว เอายามา เอาไว้
น้องเดี๋ยวพี่ขออนุญาตค้นตัวหน่อยนะ
เชิญเลยครับตามสบายเลย
โอเคครับ โอเคขอบคุณมากน้องครับ
เริ่มการแข่งขันใหม่ได้ นี่ เธอไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะ ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็เปลี่ยนตัวสำรองได้นะ
ไม่เป็นไรครับผมไหวครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
งั้น เริ่มการแข่งขันได้